หน้าเหมือนโจรเลยพี่ cut hair ก่อนนะลูกนะ โอเค โอเคไหมลูก พี่ cut hair in your face โอเค ลูก Good boy. Hello, my son.
I don't know.
What's wrong? You don't know. You don't know.
Uh, if if that small one is is good, perhaps.
พอกลับมากำได้อยู่ได้อย่างเนาะ มาตัดขนให้สองหนุ่มสองมุมต่อเจ้า คุณสามีเปิ้นอาบน้ำให้แล้วนะ แต่ว่าเปิ้นได้ตัดขนให้ก่อนที่สมศรีจะกลับมาบ้านเนี่ย <laughs> เพราะหน้าไอ้หมูมันจะเป็นโจรละ ก็เลยต้องตัดขนให้มันเนาะ ก็ช่วยกัน อีหมูก็จะอยู่นิ่งหน่อย มันไม่ค่อยปาก เดี๋ยวคนจะถามว่าสมศรีอย่ามาขี้เหนียว <laughs> มันปาไปร้าน ปาไปร้าน ตั๋วหนึ่งประมาณสามพันห้าถึงห้าพันนะคะ แถมปอต้องจองคิวเจ้า จองคิวประมาณสักเกินเดือน บางทีก็เดือนหนึ่งแล้วแต่ แล้วแต่เป็นช่วงจังหวะเนาะ สมศรีก็จะแค่ ตัดขนหน้าคุณสามีเฮ้ออีหมู เพราะว่าคุณสามีเปิ่นตัดมันได้ สมศรีก็จะตัดขนหน้า คุณสามีจะตัดขนแข้งเนาะ เพราะว่าก่อนไปสมศรีก็ตัดให้มาแล้วนะอีหมูอะเศร้ากว่าวันก็ยาวแล้วเห็นปะ ยาวละ ก็เลยต้องตัดหน้ามันมันตามันอะ <coughs> แต่ก่อนสมศรีก็ไม่เป็นนะ แต่สมศรีก็หัดเฮียนเอานั่นแหละเจ้า มันเป็นก็ต้องเป็น เพราะการตัดขนหมามันแปลงเนาะ อยู่บ้านสองคนผัวเมียก็เลยช่วยกัน สองตัวก็ประมาณหมื่นหนึ่งอะ เต็มที่แปดพัน แปดพันถึงหมื่นหนึ่งอะ เราก็เสียดายสตางค์เนาะ ก็เลยช่วยกันตัดสองคนผัวเมีย เดี๋ยวคนถามว่าสมศรีอย่ามาเรียน ไปเรียนที่ไหน มันได้เรียนเจ้า เรียนด้วยตัวเองนี่แหละ มันจำเป็นจะต้องเนี่ย <laughs> มันจำเป็นจะต้องยากก็เลยต้องยากเองนะคะ อีหมูมันก็อยู่นิ่งเห็นปะ ตัดขนหมานี่มันเจ๊งง่ายๆนะ มันยากเหมือนกันนะ เนี่ยอย่างถึงว่าร้านตัดผมมันเอาแปรงเพราะอย่าง เพราะว่าตัดขนหมามันตัดยากนะเจ้า หมามันนิ่ง <laughs> แค่นี้ก็เสร็จแล้วล่ะสำหรับอีหมู เดี๋ยวจะให้ปอบมันเสียกำกำสมศรีก็ตัดผมหน้ามาให้มัน ตัดขนตีข้างหูข้างตาให้มันอะไรอย่างนี้แหละ มันหันแล้วมันมันบอมถูกเนาะอืม <laughs> อีหมูก็แค่ตัดขนต้องอาบน้ำเจ้าสำหรับแอนสันจะต้องตัดหมดตัวเพราะแอนสันได้ตัดให้ก่อนไปเมืองไทยอ่ะ
It's okay. He long very fast. What do you think?
You finished?
Another side long. That side long.
Yeah, by the ear?
Uh, not ear. Here.
Ah. Yeah.
Okay now. Down. Now Papa make more. <laughs>
No, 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 no.
Sure?
Yes.
Okay.
Yes. Now beautiful. Yes, now you're beautiful.
He like we I think we cut with scissor more nice. ใช่ไหม ลูก
I only cut one leg.
You think you cut finish เหรอ Not finish. I And look at for more.
มันโจทย์เลยเห็นไหม
Why you not do like that? Cannot เหรอ
ผมมันยาวเลยปอกมันตัดหมดผมมันปั้นกันโอเคนะแอนสันผมจะยาวเพราะว่า ตอนสมศรีไปเมืองไทยมันได้ตัดให้ปอเปิ่นเพื่อตัด อันมาดวันนี้ก็แล้วแต่ปอเปิ่นนะคะไปอยู่กับปอเปิ่นมาตั้งแต่น้อยเนาะสมศรีมาทีหลัง มาดวันนี้ก็จะขี้อ้อนหน่อย เวลาตัดผมก็จะเสียงดัง จะให้ <laughs> นางจะให้อีต้องคือปอบมันอันที่ตัดได้นะตอนเนี้ย สมศรีจะตัดแต่ตั้งหน้า แต่ต้องคือปอบมันเออจาครอบนั่งคุมอยู่ อันมันเมื่อตัดมันขาง อย่างอีหมูแล้วสมศรียุบคนเดียวได้เลยหมาตัวนี้ยุบคนเดียวมันได้นะมันกลัวป่อมัน แต่คุณสามีก็ตัดตั้งหน้ามันได้อยู่ดีอะสมศรีก็ต้องตัดเองเจ้า ตอนนี้ตัดหมดตัวก็ต้องอาบน้ำตะกี้ฟิฟี่มันได้อาบน้ำเพราะว่าอีหมูไม่ได้อาบน้ำเพราะว่าตัดมันหนักเนาะปอมันอาบน้ำให้แล้วไงก่อนที่สมศรีจะมาได้วันหนึ่งปก็อาบน้ำให้หมดทั้งสองตัวแหละแต่ตัวนี้มันตัดหนักก็เลยต้องอาบน้ำนะคะ อันนี้อาบน้ำเสร็จแล้วเจ้า ผมมันฮือหวีเนี่ยมันก็เลยเป็นที่